สวัสดีครับ วันนี้ทดลองเผาถ่านแบบเอ่อซูเปอร์ซันครับ ทำเองครับ เผาตั้งนานครับกว่าจะติดเพิ่งจะติดนะครับ พอจะรู้สาเหตุมันแล้วครับที่มันติดยาก ครับ ติดแล้วครับเผาไหม้ด้วยตัวเองนะครับข้างล่างมีแต่ถ่านเฉยๆแต่กระดังฟู่ฟู่ฟู่ เริ่มแรกไม่ได้ถ่ายครับ ลืมไป ครับเขาเผาไหม้ด้วยตัวเองนะครับลุกเองข้างบน ไฟข้างล่างก็ เหลือแต่ถ่านครับแต่ก็ดังแรง เขาไหม้แก๊สครับ อันนี้ผมเพิ่งประสบการณ์ครั้งแรกนะครับเนี่ย ฟังเสียงนะครับดัง ดังเหมือนมีลมพายุครับแต่ไม่มี แต่ลมไม่มีนะครับ แต่ดังเหมือนมีลมแรงมากเลย อย่างนี้เองที่เขาเรียกว่า มันอะไรอ่ะ มัน มันปล่อยแก๊สแล้วครับ นี่แหละ ประสบการณ์ครั้งแรกครับเพิ่งทำ ดูใน YouTube มาแล้วก็มาทำครับ เพิ่งจะรู้ครับว่า เออมันคายแก๊สแล้วมันเป็นอย่างนี้ จะดังฟู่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 ดัง ครับถ้าก่อไฟธรรมดาถ้ามันไม่ติดนี่ มันจะไม่ดังหรอกครับ จะลุกเฉยๆ ทำดังเหมือนมันดูดแรงก็คือว่ามันติดครับ ประสบการณ์เผาถ่านแบบซุปเปอร์ซันนี่ เป็นครั้งแรกครับผม ลองดูครับว่าจะได้ถ่านเยอะไหม เพราะเผาแบบธรรมดามันมันได้น้อยครับ ถ้าเราดูไม่ทันมันก็ ไหม้หมดครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูถ่านกันว่าเป็นยังไง ขอบคุณนะครับ เปิดแล้วครับ ถ่าน สูตรใหม่ซุปเปอร์ซัน ได้ถ่านเต็มถังเลย
ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ ครั้งหนึ่งตั้งห้าร้อย
ครับ ได้ถ่านเพียบเลย แต่ก่อนได้ถ่านแค่
เออ อันนั้นมันก็
แค่ไม่ถึงครึ่งถัง
เล็กมันก็แพง
อันนี้ได้ถ่านเต็มถังเลย
ไม่ได้เต็มไข่ยังชั่วหน่อยเสียแรงเหนื่อย
ถือว่าสำเร็จครับ
กูหอบขึ้นมาลูกถือพวกนั้นอ่ะ
ครับ แจ๋วแหวว
หอบถึงมาเหลือครึ่งถังนะ
แต่เผานานมากเลย
อันนี้
เพราะว่ายังไม่ค่อยเป็น รู้รู้ละ ต้องเอาดินทับฝาเยอะๆครับ ถึงจะ ถึงจะคายแก๊สเร็ว
กูจะไปเอาแผ่นกระเบื้อง
ผมนั่งเฝ้าอยู่สองชั่วโมง สามชั่วโมงมั้ง สองสามชั่วโมง ไม่ยอมคายแก๊สก็เลยเอาดินมาทับฝาอีกกระแป๋งนึง คายเลยครับ คายแก๊สฟู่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 เลยครับนี่ โอเคแล้ว น่าจะ น่าจะพอทำเป็นแล้วครับ
ว่าถึงว่าไม่กลับแล้วจะมาเอาอะไร
ก็ดูจาก คนเก่งๆทาง YouTube แล้วครับ มาทำ
คนหัวมันถามว่ากลับ
ได้ถ่านไม้ลำไยครับ ไม้ลำไยนี่เผา ก่อไฟนี่ติดนานมากครับ ติดทนติดนานครับ เขาชอบกันครับ มัน เผาติดมันไม่หมดง่ายครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เริ่มลงมือเก็บแล้วครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะได้กี่ลูก กี่กระสอบปุ๋ย เพราะทุกทีมันได้แค่ปุ๋ยเดียวมั่งไม่ถึงปุ๋ยมั่ง วันนี้น่าจะได้ครับ ปุ๋ยครึ่ง ปุ๋ยครึ่งหรือสองปุ๋ยแหละ กำลัง เริ่มเก็บ
โหแท่งใหญ่ก็เป็นเลยน่ะ
เป็นสิ เพราะว่าอบเอา
โอ้ โหเป็นแท่งๆเลยเนี่ยสวย
เป็นแท่งเลยครับไม่แหลกเลยครับ
ๆเนี่ย
สวยมาก
โอ้
สูตรนี้ ดีครับดีกว่าสูตรเผาแบบ เผาแบบ เอ่อ ที่ไฟเจาะเจาะก้นถังครับ กำลังเก็บครับ
หืม
แท่งยังไงแท่งอย่างนั้นเลยครับ
เป็นแท่งค่อยๆเก็บหน่อยเดี๋ยวหัก
เปลือกเอาออกแล้ว
เปลือกมันหลุดเอาออกมานี่เอาไว้ใช้ต่างหาก
เอาให้ไก่หน้ามึง เอาให้พาดหน้ามึงตอนสวย
ไม่ต้องพลาดหรอกมีแต่แท่งใหญ่ๆข้างล่างอ่ะ สวยมากเลยเยอะอย่าหัก จับงั้นหักหรือจับเป็นแท่งๆออกไป โอ้สวยมากเลย
สวยครับสวย
โหไม่เคย เผามากี่เตา <laughs> กี่เตาไม่เคยเจอแท่งแบบนี้เลย
มีแต่แหลกๆครับ
โอ
แต่ละเตามีแต่แหลกๆ
้ ใครซื้อไปสงสัยต้องขอบคุณคนเผาแล้วมั้งเนี่ยสวยจริงๆโหดูดิ โหเนี่ยนะแท่งโห แท่งเล็กก็เป็น